สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พระธรรมวิวรณ์บทที่ เจ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด มีรายชื่อจำนวนประชากร หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ซึ่งแตะมาจาก สิบสอง เผ่า เผ่าละ หนึ่งหมื่นสองพัน คน เราได้ยินลัทธิเทียมเท็จพูดถึงเขาเป็นคนที่รวบรวมคน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน พี่น้องครับ ชัดเจนว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนี้มาจากเผ่า สิบสอง เผ่า ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ใช่คนยิว แต่ประโยคต่อมามหาชนจากทุกประชาชาติ จากนั้นข้าพเจ้าก็เห็น คือยอห์นได้เห็นมหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ มาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษายืนต่อหน้าพระที่นั่งของพระเมษโปดก พวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวในมือถือใบตาล พวกเขาร้องเสียงดังว่าความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระบัลลังก์และขึ้นอยู่กับพระเมษโปดก ทูตสวรรค์ก็อธิบายและทรุดลง อาเมน พระสิริคำสรรเสริญการสรรเสริญพระเจ้าที่สวยงามมาก พระแด่พระเจ้าต่อเป็นนิจ และยอห์นก็ถามทูตสวรรค์ว่าเขาเหล่านี้คือใคร ทูตสวรรค์ก็ตอบว่าท่านเจ้าค่ะ ท่านก็แล้ว คือจากความยากครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาชำระล้างด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกจนขาวสะอาด ไม่ได้ขาวด้วยความดี ไม่ได้ขาวด้วยชนชาติ ไม่ได้ขาวด้วยอะไร แต่ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เรายอมรับการชำระเพราะเราเป็นคนบาป รับการชำระโดยพระโลหิตของพระองค์ เราจึงได้ยืนอยู่ในหมู่มหาชนต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้า ขอให้เรายึดมั่นในพระเยซู และวันนั้นเราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ